สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูหนิงนะคะ วันนี้ครูหนิงก็มีเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ เด็กๆ คะอยากรู้ไหมคะว่าวันนี้เป็นเกมอะไร นั่นก็คือเกมปริศนาคำใบ้ค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย
เกมปริศนาคำใบ้ สำหรับเกมนี้นะคะ เด็กๆจะต้องใช้ทักษะในการฟังให้มากๆนะคะ เรามาเริ่มข้อที่ 1 กันเลยค่ะ อวัยวะข้อใดมีหน้าที่ใช้สำหรับฟังเสียงกอไก่จมูก ขอไข่หู หรือคอควายตา เฉลยค่ะเด็กๆ อวัยวะที่ใช้สำหรับฟังก็คือคอขอไข่หูนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 อวัยวะที่ใช้สำหรับหยิบหรือจับกอไก่ลิ้น ขอไข่เท้า หรือคอควายมือคะ เฉลยนะคะเด็กๆ อวัยวะที่ใช้สำหรับหยิบหรือจับก็คือคอคอควายมือนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 พาหนะใดบินได้ในอากาศคะเด็กๆกอไก่เฮลิคอปเตอร์ ขอไข่รถไฟ หรือคอควายเรือดำน้ำ เฉลยนะคะเด็กๆ พาหนะที่บินได้ในอากาศก็คือคอกอไก่เฮลิคอปเตอร์นั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ พาหนะใดใช้สำหรับไล่จับผู้ร้ายกอไก่รถพยาบาล ขอไข่รถดับเพลิง หรือคอควายรถตำรวจคะ เฉลยนะคะเด็กๆ พาหนะที่ใช้สำหรับไล่จับผู้ร้ายก็คือคอคอควายรถตำรวจนั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 แล้วนะคะเด็กๆ สัตว์อะไรเอ่ย กินเนื้อสัตว์และมีสี่ขากอไก่เป็ด ขอไข่เสือ หรือคอควายแมงมุม เฉลยนะคะเด็กๆ สัตว์อะไรเอ่ย กินเนื้อสัตว์ และมีสี่ขา ก็คือคอขอไข่เสือนั่นเองค่ะ และก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่ 6 สัตว์อะไร มีปีก และชอบนอนห้อยหัว ออกหากินตอนกลางคืนกอไก่ค้างคาว ขอไข่แมลงเต่าทอง หรือคอควาย ไก่คะ เฉลยนะคะเด็กๆ สัตว์อะไร มีปีก และชอบนอนห้อยหัว ออกหากินตอนกลางคืน ก็คือคอกอไก่ค้างคาวนั่นเองค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันใช่ไหมล่ะคะ ถ้าสนุกแล้วอย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย